ไป กลับบ้าน <laughs> ถ้าไม่ใช่หมาวัดเขาบุบเลย นี่เพื่อนให้เกียรติ เขาให้เกียรติท่านมาได้ ถ้าลองไม่ใช่หมาวัดนี่เขาบุบนานแล้วเนี่ย ถ้าจะทำมันไม่ได้นะ มีกฎหมายหมารองรับนะ แต่มันหายเนาะ มันต้องสมควรบุบเลย บุบให้มันหลับเนาะ บุบให้หลับไป ไป มันจะเลี้ยวไปห้องเล้าไก่ผมนั่นนี่ไปไปเองไปเลยห้ามมาแวะ ไป เป็นตัวเมียทั้งคู่เลยนี่ ไปลูกไปไปกลับบ้านเอง เร็ว ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยไปกลับบ้านเจ้าไป เร็วไปไป ไปเร็วเร็วเร็ว เร็วห้ามแวะห้ามแวะไปไหนไปกลับไปกับเพื่อนเองนู่น เพื่อนเองอยู่ข้างหน้านู่นไป ไปเลย ไปเลย ไปไปไปไม่เห่าอยู่เดี๋ยวเตะก้นละ ไป ไปไป ไปกลับบ้านกลับบ้าน ไปเลยไปเลยไปเลย กัดไก่เขาไม่ได้นะเขาบุบเอานะ หมานิสัยไม่ดีเขาบุบนะถ้านิสัยดีเขาให้อาหาร ถ้านิสัยไม่ดีเขาให้อาหาร แต่ถ้านิสัยไม่ดีเขาบุบเลยละบอกให้ ตะวันเอิงเอ๋อ ไป กลับบ้าน เดี๋ยวข้าไปเลี้ยงไก่ข้าก่อน โอ้ฟ้าสวยงามนะครับ ฟ้าตังงนนะนี่ ฟ้าตังงนเนี่ยโอ้สวยสวย บรรยากาศเช้าเช้า ฟ้าสวยสีคราม เหมือนปุยนุ่น สวยงามมากครับขอบันทึกไว้ เช้าเช้า ของวันที่ 7 ธันวาคม 2566 โอ้สวยครับสวย ขอบันทึกไว้